บอกชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ชื่อระมิดาวุฒิไลอ่าชื่อเดิมสายสมรค่ะ
ระมิดา นามสกุลอะไรคะ
วุฒิไล
วุฒิไลค่ะชื่อเดิม
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ชื่อเดิม
อ่าปัญหาชีวิตสุขภาพ
ติดปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ
เป็นอะไรนะเวลานี้
เวียนหัวบ้านหมุนอาเจียนหลวงพ่อเป็นตั้งแต่จำความได้อะค่ะ
เวียนหัวบ้านหมุนอาเจียนเป็นตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ ตั้งแต่จำความได้เลยค่ะทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
เหรอ
เป็นตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันค่ะ
อาเจียนด้วยเหรอ
ค่ะอาเจียนอาเจียนขั้นรุนแรงเลยค่ะหลวงพ่อ
โอ้เวียนหัวอาเจียน
ถ้าแบบไม่กินยาหยุดอะไม่ไม่หยุด
บ้านหมุน
ค่ะ
ถ้าไม่กินยาก็คือหยุดไม่ได้เลยต้องกินยา
ทุกครั้งที่เป็นนะหลวงพ่อไม่เคยได้ไปหาหมอเลยเพราะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ยตายแล้วมันเป็นกรรมเก่าแล้วมั้งเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
เป็นเยอะเลยค่ะใช่น่าจะกรรมเก่า ใช่ตั้งแต่จำความได้เลย
แล้วชาตินี้ทำอะไรมาบ้าง
มีรับขันหนึ่ง
ถ้าชาตินี้ก็ อ่า
รับขันหนึ่งกุมารสาม
รับขันรับตอนเพิ่งจะรับเมื่อไม่กี่ปีนี้ค่ะ
สามกุมารหนึ่งขัน
สักยันต์ห้าแถว
ค่ะ
ยันอีกห้าแถว
แต่กุมารกับขันเอาไปไว้วัดแล้ว
แต่กุมารกับขันเอาไปไว้วัดแล้วค่ะ
ท่านเทวดายังอยู่ครบหรือเปล่า ขันกับกุมาร
ขันใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
เอาน้ำมาเลยนั่นแหละเนาะลองกินก่อนนั่นแหละพอ
ครึ่งขวดเลย ครึ่งขวดเลย
ไม่ปวดเลย
ได้
มีน้ำชาท่านเทวดาเปล่ามีเปล่า
เนี่ยค่ะต้องมันเย็นแล้วมั้ง
ถวายหน่อยสิ
เย็นแล้วมั้งแม่เอาใหม่
แล้วก็เทใส่ในกระบอกร้อนๆอยู่
เออเออ
เปลี่ยนน้ำใหม่เหรอ
เออ เอาไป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 เทแล้วล้างใหม่
กินแล้วเป็นเช่นไร
ไม่ไม่ไม่มีอาการอะไรค่ะไม่มีค่ะ
อาการไซออกไหมหนา
ไม่มีอาการอะไร
ไม่ออกอาการอะไรเลย
มันไม่มีอะไรค่ะในขันหนาไม่มีอะไรแน่
กุมารยังมีไหม
กุมารหรือท่านเอ๋ยมีอยู่ด้วยเลยนั่นแหละนะไม่ไปไหนตลอดคราอยู่ด้วยกันหนานั่นแหละเอ๋ย
กุมารสามเหรอโอ้ ส่วนยันห้าแถวทำอะไรได้บ้าง
เดือนห้าแถวอย่างที่บอกแหละท่านเอ๋ยให้เขาเลยมนุษย์หนามันสวดมนต์ภาวนาศีลห้าหนอให้ครบตลอดชีพนั่นแหละ
สวดมนต์เข้าห้องพระ จนตายใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทำอะไรมากเลยไม่ได้หรอกนะเพราะตัวเจ้าเอาเข้าตัวแล้วสิคะนั่นแหละนะต้องมีศีลธรรมเอ๋ย
แล้วเอาของสูงส่งด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แก่ยาก
ที่เขาเป็นบ้านหมุนนะท่านเอ๋ยข้าเห็นกรรมเก่าเลยนั่นแหละหนอเขาเคยทำไว้กันแหละพอมนุษย์หนอเบียดเบียนกันนั่นแหละเอ๋ย
อ่า ทำกับมนุษย์เหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยท่านรู้ไหมกรรมอะไรเล่าหนา
กรรมอะไรท่านเทวดา
วาจาแหละท่านเอ๋ย้ส่อเสียดใส่ลายป้ายสีเลยมนุษย์เลยอีกฝั่งนั่นแหละหนอได้ความทุกข์ใจกันละพอเพราะคำพูดหนอของเราแลทำให้เขาทุกข์ใจทรมานเครียดตัวตายตัวตนนั่นแหละหนอกินไม่ได้นอนไม่หลับนั่นแหละพอเวียนหัวหนอบ้านหมุนทนทุกข์ทรมานเพราะคำพูดของเรานั่นแหละท่านเสียสีกันด่าว่าทอนั่นแหละหนอด้วยตัวเรานั้นมีอำนาจพอนั่นแหละหนอจงข่มเหงกันแหละเอ่ย
โอ คำคำเดียวทำให้คนหมดเรี่ยวหมดแรงเลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเสียสีเลยต่อว่ากันนั่นแหละท่านจึงให้เห็นเป็นกรรมเช่นนี้กันคนที่โดนทำนั่นแหละหนอทุกใจนั่นตัดท้อกูนั่นหนอขอมึงเป็นเช่นกูแลให้มึงหนอถอใจห่อเหี่ยวเอ่ยให้มึงเลยเวียนหัวนั่นขึ้นใส่แท้ให้มึงเป็นอาการเช่นกูเป็นแท้ทรมานแท้เช่นนั้นอย่างกูเอ่ย
คำพูดของคนทำให้คน ลุกจากเตียงไม่ได้เลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ใช่เลยครั้งเดียวนั่นแหละนะยืนหน้าบ้านต่อว่าอีกนั่นแหละค่ะเก่งนักหนาชาติก่อนนั่นแหละเอ๋ยชาตินี้หนอจึงรับผลเช่นนั้นแท้มนุษย์แท้ระวังคำพูดหนาอย่าคิดว่าตัวเก่งคนเดียวในโลคาสุดท้ายหนากรรมส่งผลเช่นนั้นเอ๋ย
อ่า ขอ แก้ไขได้หรือเปล่า
ถามตัวเขาสิท่านเอ๋ยจะยอมเลยรับผิดตรงนี้ไหมผ่านตัวเจ้าเคยทำไว้นั่นแหละค่ะชาตินี้หนาเคยว่าใครบ้างหรือเปล่าเอ๋ย
ชาตินี้คงมึนงงว่าไม่ไหว ถ้าสมมติว่าไปทำเขาไว้เธอจะสำนึกผิดและจะขอชดใช้หรือเปล่า อ่า ก็ยินดีจะชดใช้
ตั้งจิตอธิษฐานแต่ก่อนแต่การนานนั่นหนอข้าผิดพลั้งไปแล้วนั่นละพอขอขมากรรมหนอต่อเจ้ากรรมนายเวรเอ๋ยหากข้าเลยเคยพลั้งพลาดไปแลด้วยคำพูดด้วยใจแท้นั่นแหละนะเจตนาไม่เจตนาคราคราวนี้หนาขออโหสิกรรมแลข้าจะบวชรักษาศีลให้ท่านให้ท่านนั้นได้โปรดเมตตาหนออโหสิกรรมกันละพอยี่สิบวันหนอข้าขอขมาแล
อ่ายี่สิบวัน โอเคเปล่า ยี่สิบวันจัดให้ กรรมเก่าและเด็กกุมารสามคนกี่วัน
กุมารหรือท่านเอ๋ยสามสิบวันเลยนั่นแหละนะ
รวมแล้วเป็นห้าสิบวันโอเคเปล่า
ค่ะโอเคค่ะหลวงพ่อจะกลับจะกลับไปบวชวัดแถวบ้านนะคะเขามีปฏิบัติแบบนี้เหมือนกัน
อะไรนะ
จะกลับไปบวชวัดแถวบ้าน
ก็ไม่มีปัญหาตั้งใจบวชแล้วกันถ้าบวชไม่ไม่ได้ครบกำหนดก็ไม่ไปไหนอยู่เหมือนเดิม
แบ่งเป็นสองช่วงได้ไหมคะ
แบ่งเป็นสองช่วงได้ไหม
สองเดือน
ท่านเทวดาว่าไง
สุดแล้วแต่มนุษย์เอ๋ยตั้งใจเลยนั่นแหละนะหากไม่ผ่านตัวใครตัวมันคลาข้านี่นะมีหน้าที่บอกแค่นี้เอ๋ย
คือเธอไปจัดการเองแล้วกัน ทำไม่ได้ ครบกำหนดก็ไม่ไป คำครบกำหนดแต่ไม่ได้ทำจริงจังก็ไม่ไปเข้าใจป่ะ แล้วมันก็จะกลายเป็นเสียเวลาด้วยกันแล้วก็อาจจะแค้นเพิ่มหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะตกลงเลยนั่นแหละนะแต่ไปไม่ได้แหละค่ะนั่นแหละนะก็จะเป็นผลเดือดร้อนอีกแล้ว
อ่ากลายเป็นหลอกซ้ำซ้อนอีกเป็นกรรมอีก
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าโอเคตามนี้อาหารการกินเอาแบบไหนยังไง
ยังไงก็ได้แหละหลวงตาข้าวปลาอาหารนั่นแหละเนาะพวกหนูไม่เรียกร้องมากมายพอขอกินหนอได้ตามกำลังเลย
อ่าไปซื้ออาหารให้เขากินนะใส่บาตรตามนี้ อ่าสังฆทาน
ชื่อยังไม่ได้
สองชุดนะ
ชื่อ
ชื่อของเด็กยังไงดีกุมาร
เชื่อไม่ยากหรอกท่านเอ๋ยกุมารหนึ่งถึงสามนั่นแหละนะไม่ยากนั่นแหละค่ะนั่นแหละนะให้เขาเช่นนั้นเอ๋ย
กุมารหนึ่งกุมารสองกุมารสามนะตามนี้ปล่อยสัตว์หรือเปล่า
ชุดให้หน่อยได้ไหมเล่าหลวงตา
เอาได้
ชุดเด็กนั่นแหละนะกีฬาก็ได้เอ๋ย
อ้าวปล่อยสัตว์ตามนี้ น้ำหนมมีอาหารไปจัดเองตามนี้
ปล่อยสัตว์อะไรคะ
ปล่อยสัตว์อะไรก็ได้ใช่ไหม
ปล่อยเต่าได้ไหมท่านเอ๋ย
ถ้าปล่อยเต่า
สามตัวเลยนั่นแหละหนอปล่อยปลาหมออีกสิบตัวพอแค่นี้หนอก็ได้นั่นแหละเอ๋ย
หมอหมอสิบ โอเคป่ะลูก สังฆทาน
กี่ชุดคะ
ครบแล้วใช่ไหม
สังฆทานเรากี่ชุดคะหลวงพ่อ
ก็สองชุดหรือเปล่าสองข้าวสารสองชุดได้ไหม
สองชุดเหรอ
สองชุดได้แหละท่านเอ๋ยแบ่งกันเลยนั่นแหละหนอคำเก่าอีกนั่นแหละพอกุมารหนอก็ได้นั่นแหละเอ๋ย
อ่าเรียบร้อย
เริ่มบวชเมื่อไหร่คะแม่
อ่าก็ถ้ากลับก็จะบวชเลยค่ะจะกลับพรุ่งนี้ถึงวันนี้จะบวช
จบ อ่าไม่เป็นไรตั้งใจบวชแล้วกันนะเออ